สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดียามบ่ายนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องน้องเกสร Family ค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูน้องเกสรอาบน้ำค่ะ ช่วงนี้ก็
ที่ ถนนนี้เกสรครองเหรอ
<laughs> น้องเกสรไม่ได้เดิน เล่นไปไหนค่ะ เพราะว่าน้ำอ้อมหมู่บ้านค่ะ ก็เลยพ่อควานก็เลยไม่ได้พาเดินเล่น คลายเครียดค่ะ แม่ๆก็ อยู่แต่ บ้านของพี่คำคูณค่ะ อยู่แต่ในบ้านค่ะ ออกไปข้างนอกไม่ได้ <laughs> มีแต่น้ำ ที่ตรงนี้น้องเกสรคลอง <laughs> ที่ตรงนี้น้องเกสรคลองค่ะแม่ๆ ก็ฝากแม่แม่ FC ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ